น้องๆหนูๆบอกว่า map นี้สนุกมากเดี๋ยวพี่ลองไปเล่นดูโอเคเดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นดูแล้วกันโอเคไปเลยเข้าเกมให้ไว เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเอ้ย map นี้จะสนุกอย่างที่น้องๆเขาว่าหรือเปล่า ผมบอกว่ามันสนุกมากเลยโอเคเดี๋ยวขออนุญาต เอาจอมาไว้ฝั่งนี้ก่อนเมื่อกี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ถนัดโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันว่ามันจะสนุกยังไง แล้วมาเล่นยังไงไม่รู้ ไป พี่ถือถุงอะไรไม่รู้ทุกคนดู ไปเลย แต่ว่าเสียงเกมหายไปไหน อ๋อลืมเปิด โอ้ยทำไมเสียงเกมมัน เสียงเกมมันดังจังเลยโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปตรงนี้เลย ลองเล่นคนเดียวดูไป let's go แล้วมันหลีเสียงยังไงเนี่ย เสียงมันน่ากลัวนะเนี่ย จะโดนจะโดนแบนหรือเปล่าเนี่ย มันมีเสียงเพลงด้วยนะ เออไงเจอเพลง เกมนู้นมาหน่อย โอเคมันจะเริ่มหรือยังโอเคมันจะเริ่มแล้ว เออแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าปิดเสียงเกมยังไงนะ ไปตอนนี้พี่ก็เข้าเกมมาแล้ว เดี๋ยวมาดูสิมันจะสนุกอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าเปิดเสียงเกมก่อนดิ โอ้ย พอพอพอเข้ามาแล้วเกมมันเป็นมุมมองอะไรเนี่ยมุมมองบุคคลที่หนึ่งเหรอโอเคมองได้ขนาดเขามีพวกแถมมาให้ด้วย โอเคเขาบอกให้เราไปทำอะไร บอกให้เราไปอะไรสักอย่างโกบาโอเคเดินไปดูดิ วิ่งได้ไหมเนี่ยวิ่งก็ไม่ได้ด้วย โอเค บอกให้เราเอาอะไรกด เอ๊ะยกไงโอ้ พอกดปุ๊บมันก็ติดมือเลยคลิก ปึ๊บแล้วก็มาวางตรงนี้เหรอโอ้ได้ตังค์โอ้อย่างนี้นี่เอง หลังจากที่ได้ตังค์แล้วให้เราไปซื้อของ ให้เราไปซื้อโคโอเคเราไปซื้อโคหน่อยซิ เออเฮ้ยอันนี้มีไฟด้วยโอ้ไฟละสิบบาท อันนี้รุ่นหนามายี่สิบบาท ให้เราไปซื้อถ่าน อ่าซื้อแล้วให้เราทำอะไรต่อ ให้เรา เอานี่ไป ไปไว้ในรถเหรอ งานเขาบอกว่าไปไว้ในรถ เอ โดดแต่ว่าทำไมมันสูงยังไม่กระโดดไม่ได้นะติด มันโหมันรถมันสูงเกิน เอ เอาก้อนหินเรามาด้วยบอกให้เราก้อนหินใส่เอ้ามันใส่เข้าไปเลยยังไม่ทันกดวางเลย อ๋อมันเป็นเชื้อเพลิง เอ แล้วไงต่อเอากดเอ้ามันขึ้นมานั่งเลยอ๋อเรากดขึ้นมันก็จะไปข้างหน้าแบบนี้ เอเราไปแล้วนะ ก็เหมือนกัน ขับรถไฟประจนภัย นายต่างโลกนั่นเองโอ้มีโอ้มันมีหลอดหลอดวิ่งอยู่ข้างล่างไงความเร็วรถ เหมือนกับการที่เรา ขับรถไฟไปต่างโลก ไว้ตรงนั้นมีบ้านด้วย เอ จอดแวะพักตรงนี้ก่อนโอ้ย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 เจอน้องม้าเต็มเลยน้องม้าทำอะไรกันจ๊ะ น้องม้า โอ้ยน้องม้าวิ่งหนีเราหมดเลยน้องม้า น้องม้าจ๋า โอเคเราอย่าไปสนใจน้องม้าเลยเราไปดีกว่า แต่เหมือนเราจะวิ่งไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยมันกดอะไรวิ่งเนี่ย มาบ้านนี้มีไฟไหม้ด้วย เดี๋ยวเราไปสำรวจบ้านกันดีกว่า อันนี้เรา โอ้ยมีมือใครอยู่ด้วยอ่ะ โอ้ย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 มันตีเราเฉยเลยดูหลอดเลือดเราอยู่ขวาบนมันลดด้วยโอ้โหมันตีทะลุกำแพงได้งั้นเราก็ตีมันได้ดินี่นี่ นี่นี่นี่ ยังไงเอ้ยมีเสียงร้องด้วยน้อง กดค้างไม่ได้เหรอ เนี่ยนี่แน่นี่แน่ ไอ้บ้านี่มันตีเราเมื่อกี้ บอกจะเอ้ามันเป็นชมบี้เหรอนี่ไงชมบี้หัวเขียว มันคือน้องชมบี้ โอเคนี่เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาไปขายเหรอ บอกว่าอะไร ป้ายประกาศจับนี่หว่า โอเคกด F ใส่ของได้โอ้กด F ใส่ของได้ ใส่ทั้งหมดเลยอันนี้ใส่ได้ป่ะเออใส่ได้ด้วยโอเคใส่ไปด้วยเลย เอาใส่เข้าถุงวิเศษ แต่บ้านนี้มีอะไรไหมนะ แเหมือนจะไม่มีอะไรละมีแต่น้องม้าเต็มข้างทาง งั้นเราก็ต้องออกเดินทางกันต่อ ไป มันขึ้นทางอื่นได้ไหม เพราะฉะนี้ก็ขึ้นได้นี่นาเนี่ยกระโดดดึงๆขึ้นไปนี่ตรงนี้ดีกว่าเป็นเนิน โอเคเราสามารถขึ้นทางนี้ได้ โอเค แล้วเอาของที่ยังไงออกกด F โอ้มันทิ้งชมบี้ลงมาได้ด้วย โอเคชมบี้ลงมา เอาไหออกมา โอ้ยโอ้ย โอ้ย หมดแล้วของเรามีแค่นี้เอง เอ๊ะแล้วมันทำอะไรได้นะ เอ๊ะ อะไรได้ บอกกดอะไรกด Z Z คืออะไร อ้าวเฮ้ย เอามันติดเลยอ่ะโอ้ อันเนี้ยกด Z ได้ไหม เฮ้ย Z ได้ เอ้ย ซอมบี้นายมีชีวิตแล้ว โอเค ซอมบี้พวกนายมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ไออันนี้ไว้ข้างบนนะ พอไว้ข้างบนนั่งชมวิว นั่งชมวิวบนดวงจันทร์ อ่าโอเคสวย ทำอะไรได้ไปใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้ เอ้าเดี๋ยวก่อนมันเอ้าหล่นรถเลย เอ้าเอ้าเจอกันติดมือ ฮึบฮึบ ไอซอมบี้พวกนี้ไปไหนไม่รู้เพราะจะแกนขึ้นมาก่อน ไป เอาไอ้แกนไว้บนหัวซอมบี้ ได้ไหม ได้ มันติดได้แล้วตรงนี้ เอ้าซอมบี้ใส่ไปได้ด้วย แสดงว่าซอมบี้พวกนี้น่าจะเป็นเชื้อเพลิงแน่ๆเลยซอมบี้มันเต้นแรงมากเลยกระดงเด่งดงเด่งใหญ่เลยโอเค ไปเอาเดินทางกันต่อ ไปเลย แล้วมันมีกลางคืนไหมเนี่ยหรือมันสว่างตลอดเวลา ว่าแต่มันสนุกตรงไหนเนี่ย มันดูสนุกกับพี่หรือยังเนี่ย เฮ้ย นี่มีอะไรด้วยมีก้อนหินด้วย ไปขุดเหมืองได้ไหมโอ้ยมีซอมบี้วิ่งมา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันซอมบี้วิ่งมาหาพี่เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยผีมา โอ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย มามืดแล้วอ่ะ ขับรถต่อใช่ไหม กลัว กลัวผีนะเนี่ย โอ้ย บอกนะผีมาตอนกลางคืน จะหยองจังเลย โอ้ย เสียงเกมมันหลอนมากเลย บอกว่าเกมนี้คือเกมผี เกมมันหลอนมากเลยทุกคน พี่ว่าพี่ต้องเอา เอาซอมบี้ กลับมาก่อน เก็บไงน่ะ โอเคเอาซอมบี้มาใส่ ใส่รู เอา นี่มันใส่เป็นเชื้อเพลิง เราต้องไปกันแล้ว ซอมบี้ไป ไปเลยไปเป็นเชื้อเพลิง เอ้ยผีมาโอ้ยผีมา โอ้ย ผีอะไรไม่รู้ โอ้ย เสียงมันดังมากเลยนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยไงมีตาเอ้ามันเป็นอะไรล้มอยู่ มันน่ากลัวเหมือนกันนั่นเนี่ย ผมว่าน้องซอมบี้เต็มบ้านเลย เมื่อไหร่มันจะสว่างสักทีเนี่ย กลัวหมดแล้วเนี่ยหลอนหมดแล้วเนี่ย แสดงว่าอันนี้ เอามาป้องกัน อ้าวเอามาใส่ได้เฮ้ยผีมาอีกแล้วไปเร็วๆอุ้ยผีมา เฮ้ย ผีมันมาอีกแล้วตกใจหมดเลย ผีหายแล้วพลังงานหมดอ้าวแต่ผีมันตายหรือเปล่าวะ มันหลอนมากเลยนะผีมันตายแล้วเนี่ย ไม่ใช่ เชื้อเพลิง มันน่ากลัวนะเนี่ยคนดู เอาไหมาด้วย เอาไหไม่มา เอา ไปเอาไหมาก่อน ไหมาแปะไว้ตรงนี้ก่อน เพสว่างแล้วโอ้โหเพมันน่ากลัวเนี่ยหลอนได้หมดแล้วเนี่ย เอาหอยมาเป็น ที่ประดับก่อน กันผีเข้ามาหาเรา เอาวางไม่ได้โอเคเพื่อนเนี่ย โอเคศพศพซอมบี้ใส่เข้าไปแล้วซอมบี้ น่าจะทำให้เราไปไกลได้อีกนิดนึง ที่มันโดนรถชนตายไปแล้ว ซอมบี้มันมึน เฮ้ยจอดก่อน วันนี้มีทองด้วยไปขุดทองได้ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่าเนี่ยเหมือนทองเลย ทองนะเปล่า เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ซอมบี้ใส่ถุง มันต้องขุดหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีอะไรออกมาเลย หรือว่ามันไม่ได้ว่าขุดอย่างไง พี่เข้าใจผิดไปเอง โอเคเราต้องมาหาเชื้อเพลิง ว่าที่ว่าหินก้อนพวกเนี้ย น่าจะกันผีได้ ผีโอ้ยผีตบพี่ตกใจหมดเลย โอ้ยตีไกลยังอ่ะ ตายยัง เอ้า เออ ก็มือนอกติดประตูแล้วเลย แสดงว่าเราก็แอบบนก้อนหินได้ดิผีขึ้นไม่ได้ แต่ให้หมดคืออะไรอ่ะเฮ้ยคือเกาะเหรอ อะไรเกาะอะไรไม่รู้เฮ้ยมีปืนด้วย ทางไงอ่ะ อะไรยิงอ่ะ คนปืนช่างไง ปังปังปัง เฮ้ย มีเป้าขึ้นด้วย โอ้ กด X ใช้ยังไงทุกคน งง ว่ามีกระสุนด้วย ซอมบี้สายไปให้หมด ปืนสายไปด้วย สรุปปืนใช้ไงก็ไม่รู้ เอาขึ้นรถก่อน เกมก็ไม่สอนเล่นไม่สอนช้าปืน ของมาวางก่อน กำลังงง โอเควางให้หมดเลย เอามาหมดแล้ว เรากำลังงงกับปืนอันนี้อันนี้คืออะไรหนังสือ หรือว่าทำอะไร ใส่หรือเปล่า เชื้อเพลิง รูปป้ายอย่างเงี้ยเขาว่าทำอะไรได้ไปใส่เชื้อเพลิงเปล่าไม่ใช่ ป้ายไว้ตัวนี้ก่อน ตั้งไว้ก่อน ก็ อันนี้ทำอะไรไว้ใส่หรือเปล่า บอกว่าใส่ได้หรอใส่ยังไง อะไรใช้ หรือมันใช้ไม่ได้ตั้งไว้เหมือนเดิม โอเค ซอมบี้ก็ยืนไว้ก่อน มาตรงนี้ก่อน นี่ไปเผา ซอมบี้ไปเผาอีกเยอะเลย เป็นเชื้อเพลิง ไปเผาลูก แต่เนี่ยยังงงอยู่ว่าไอ้นี่ช้าไง ใส่กระสุนยังไง กดอะไรใช้ ดูสอนเราดิ งง ว่ามันใช้ยังไง ใส่ไว้ในนี้หรือเปล่า เอากระสุนใส่ในปืน เปล่าวะ หรือว่าปืนทำอะไรนะ โอ้อย่างนี้นี่เองแล้วไงต่อ แล้วมันยิงยังไง ปืนใช้ยังไง อ้าว อยู่ดีก็ได้ปืนเฉยเลยงง ใส่กระสุนแล้วด้วย เอ้างงอยู่ดีปืนก็ขึ้นมือมาเอง อย่างวันนี้ถึงกับงงเลย เอ้ายิงได้ด้วยนึกว่ายิงไม่ได้ โอเคต่อไปถึงแล้ว มาบ้านนี้ต่อ อันนี้กลับไปตรงนี้ดีกว่า ไปเมืองนี้ดีกว่า ว่าเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรมันร่อนได้ใจขนาดนี้โอ้ยมีคนจะยิงเรา อ่ายิงผีผีโอ้ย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  ไอกระสุนอย่างช้า slow motion อ้าวแตก จบกัน เกิดไม่ได้เกิดต้องเสียตังค์ อ้าว สรุป สรุปสนุกหรือยังกูดู ทำอะไรไม่ได้เลย อ้าว งง แล้วแล้วก็จบเกม